สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการสร้างแบบทดสอบใน ClassPoint ค่ะ ให้คุณครูทำการเตรียมแบบทดสอบไว้ก่อนใน PowerPoint จำนวน ห้า ข้อค่ะ เข้าไปที่เมนู ClassPoint แล้วเลือก Multiple Choice แล้วเลือกจำนวน Choice ค่ะ ถ้าทำไว้สี่ Choice ก็ให้เลือกไปที่เลข สี่ ค่ะ จากนั้นไปที่ Has Correct Answer เพื่อที่จะเลือก Choice ที่ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วคลิกไปที่ Start Question with Slide ค่ะ และตรงปุ่ม Start คำถามนี้คุณครูสามารถที่จะเลื่อนจัดตำแหน่งได้ค่ะ คุณครูสามารถที่จะ Copy ปุ่ม Start ไปวางไว้ในข้อต่อๆไป โดยการกดที่ Ctrl C และ Ctrl V ที่แป้นพิมพ์ค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวเลือกที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปให้คุณครูไปที่เมนูนำเสนอสไลด์ค่ะ ด้านบนฝั่งขวามือจะมีโค้ดให้ผู้เล่นเข้ามาค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะปรากฏเป็น คิว อาร์ Code และจำนวนผู้เล่นค่ะ ในที่นี้จะทำการสร้าง คิว อาร์ Code ตัวใหม่ขึ้นค่ะ ในส่วนของนักเรียนก็สามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนสแกน คิว อาร์ Code หรือใส่ Class Code เข้าไปได้ค่ะ โดยใช้สมาร์ทโฟนแล้วไปที่ Google จากนั้นพิมพ์คำว่า classpoint dot app ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนใส่โค้ดและชื่อของนักเรียนลงไปค่ะ กดไปที่คำว่า Join หน้าจอสมาร์ทโฟนก็จะขึ้นเป็นข้อคำถามให้ค่ะ ต่อไปให้คุณครูทำการพับหน้าต่างลงก่อนค่ะ เมื่อคุณครูเริ่มถามคำถามข้อที่หนึ่งให้กดไปที่ Multiple Choice ค่ะ ในหน้าจอของคุณครูก็จะเป็นการรอคำตอบ และส่วนในสมาร์ทโฟนของน้องๆ ก็สามารถที่จะเลือกคำตอบได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนส่งคำตอบครบทุกคนแล้วคุณครูก็กดไปที่ Close Submission เพื่อเป็นการปิดรับคำตอบค่ะ คลิกไปที่ Save for Review เพื่อที่จะทำการบันทึกข้อมูลค่ะ ในส่วนด้านบนนี้คุณครูสามารถที่จะ Show Correct Answer ก็คือแสดงคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เมื่อครูทำการ Save for Review แล้วจะสังเกตว่าปุ่มสีฟ้าด้านบนก็จะกลายเป็นปุ่มสีเขียวค่ะ และถ้าคลิกเข้าไปเขาก็จะแสดงข้อมูลคำตอบให้เห็นค่ะ เมื่อจะถามคำถามข้อต่อไปให้คุณครูไปที่ลูกศร next ค่ะ แล้วคลิกไปที่ปุ่ม Multiple Choice สีน้ำเงินค่ะ จากนั้นรอรับคำตอบ เมื่อน้องๆตอบครบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปที่ Close Submission ปิดรับคำตอบค่ะ คลิกไปที่ Save for Review ในข้อต่อไปก็เข้าไปที่เครื่องหมาย Next ค่ะ คลิกเริ่มคำถามที่ช่องสีน้ำเงิน Multiple Choice ค่ะ ทำจนครบคำถามทั้ง ห้า ข้อค่ะ การสร้างแบบทดสอบด้วย ClassPoint สามารถนำไปใช้ในขั้นตอนนำเข้าสู่บทเรียน เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ